ละอายบาป ไม่เกรงกลัวต่อบาป ซุบซิบนินทา ใส่ร้ายป้ายสีผู้อื่น ชอบเพ่งโทษ แล้วโยนความผิดให้ผู้อื่น ยุยง ส่งเสริม ให้ผู้อื่นแตกความสามัคคี ชอบนำเรื่องราวที่ไม่จริง ไปขยายใส่ความ ให้ผู้อื่นเข้าใจผิด ชอบคิดเข้าข้างตัวเองเสมอว่า คนนั้นจะต้องเป็นอย่างนี้ คนนี้จะต้องเป็นอย่างโน้น ใจคิดคด ทรยศ หักหลังเพื่อนฝูง และผู้มีพระคุณทุกท่าน วิบากกรรมอันใดที่ข้าพเจ้าเคยติดสินบนเอาไว้ ต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย เทพเจ้าเหล่าเซียนพระองค์ใด ภูตผีปีศาจ อสุรกาย ยักษ์มารเหล่าใด อาทิสมานกาย สัมภเวสีทั้งหลาย เทพพรหมทุกชั้นฟ้า เจ้าพ่อเจ้าแม่ เจ้าที่เจ้าทาง ผีสางนางไม้ ท่านใดได้แก้บนไปแล้วก็ดี หลงลืมไม่ได้แก้บนก็ดี เจตนาหรือไม่เจตนาก็ดี เป็นหนี้ผูกพันกันมา ในอดีตชาติ เป็นร้อยชาติ พันชาติ หมื่นชาติ แสนชาติ จะนับประมาณมิได้ แม้ในชาติปัจจุบันวันนี้ เป็นการไม่สมควร เสมือนหนึ่ง เป็นการต่อรองกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย บัดนี้ข้าพเจ้าขอสำนึกผิดในการกระทำทั้งปวง ด้วยกาย วาจา ใจ ขอให้ท่านทุกผู้ ทุกรูป ทุกนาม ทุกตัว ทุกตน ทุกดวงจิต ทุกดวงวิญญาณ ตลอดทั่วทั้งสามแดนโลกธาตุในทุกภพ ทุกภูมิ โปรดเมตตา งดโทษ อโหสิกรรม เป็นอภัยทาน ให้เราท่านขาดจากกันในชาตินี้ เพื่อเราท่านทั้งหลายจะได้ไม่ติดภพไม่ติดชาติ ไม่ติดภพไม่ติดภูมิไปในชาติหน้าอีกต่อไป